กลับเข้ามาผมยังอยู่กับคุณไทยกรพลสุวรรณนะครับช่วงแรกบอกไปแล้วว่า ตอนนี้ความหนาวส่งต่อไปถึงแพทองธารชินวัตรและคุณวิษณุเครืองาม
ครับ ครับ
มีอีกคนหนึ่ง เขากำลังสงสัยอยู่ว่าจะโดนไหมนั่นคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
แน่นอนครับ
รัฐมนตรียุติธรรมแต่ที่ผมถามเพราะอะไรคุณทวีก็บอกเฮ้ยทักษิณเข้าคุกไปผมยังไม่เป็นรัฐมนตรีเลยไปถามรัฐมนตรีคนเก่านู่นคุณไทยกรได้ยินเปล่า
ถูกต้องครับ
<laughs> อ้าวเชิญ
อ่าคือ คือแกนี่ กำลังหาทางรอด แต่ขณะที่คุณวิษณุเป็นรักษาการเนี่ย รักษาการเพียงแค่ ยี่สิบ วันนะครับ
อ่ายังไม่ถึงเดือนดีเลย
อ่ายี่สิบ วัน และ แล้วคุณทวีเนี่ยก็เข้ามาประมาณช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายน
ต้นกันยาอืม
อืม หลังจากแถลงนโยบายต่อสภาเสร็จ มันมีช่วงที่คุณทักษิณต้องอยู่ใน โรงพยาบาลตำรวจต่อเนื่องถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นั่นคือภาระรับผิดชอบของ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรม ตั้งแต่ สามสิบ วันไป หกสิบ วันเป็นอำนาจความเห็นชอบของผู้บัญชาการเรือนจำไปถึงอธิบดีจากอธิบดีไปถึงปลัด จากปลัดก็ไปถึงรัฐมนตรีใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั้น
คือ มันมีกฎระเบียบอยู่คุณผู้ชมว่าหกสิบวันมันเป็นอำนาจของผู้บัญชาการอธิบดีว่าเขาจะให้นักโทษอยู่ในโรงพยาบาลได้ไหม
ครับ ของอธิบดี ครับ ครับ
แต่จะหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือกี่วันต้องทำรายงานเสนอรัฐมนตรีถูกไหมอ่า
ครับครับ แล้วก็ แล้วกฎ กระทรวงเนี่ยบอกว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยต้องให้รัฐมนตรีทราบโดยลายลักษณ์อักษร หมายถึงว่านอกจากรายงานแล้ว ท่านก็อ่านรายงานตลอดแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ย ท่านจะต้องลงนามทราบด้วย
คือมันเข้าง่ามตรงนี้แหละว่าคุณทวีคุณจะปัดว่าทักษิณเข้าคุกไปแล้วยี่สิบวันคุณเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีเอาละเอาเอาเอาให้คุณปัดไปโยนไปให้คุณวิษณุไป
ครับ ครับ ครับ
แต่ไอ้วันที่เกินจากหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย คุณต้องเอะใจแล้วว่าเฮ้ย เขาทำรายงานมาว่ายังป่วยวิกฤตอยู่
มันต้องเอะใจตั้งแต่ที่มีการไปร้อง จาก พี่น้องประชาชนไปยื่นให้คุณทวีตรวจสอบ
อ่า
คุณทวีต้องเอะใจแล้ว เพราะว่าคุณทวีตรวจสอบในการดูแล นักโทษที่ไปรักษาตัวนอกเรือนจำ ระเบียบของกรมราชทัณฑ์ต้องให้ผู้คุมถ่ายภาพนักโทษคนนั้นทุกสองชั่วโมง แต่คุณทวีทราบอยู่แล้วว่าไม่มีภาพ
อ่า
อื มครับ
ก็กล้องวงจรปิดเสีย
นั่นนะครับ
กล้องมันเสียทุกตัวเลย
<laughs> ครับ คือจะปฏิเสธยังไงก็ไม่พ้นครับ ก็ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ คุณทวีเนี่ย ไม่ใช่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
มันยังมีอีกประโยคนึงด้วยที่คาใจคนเยอะมาก
ครับ
ผมไม่แน่ใจคุณไทยกรจะจำได้ไหมช่วงระยะเวลาประมาณเดือนเดือนธันวาต่อมกรา
ครับ
ปลายหกหกต่อหกเจ็ดเนี่ย
ครับ
มีคนไปถามคุณทวีว่าการที่ทักษิณไปอยู่ในใน ในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นการจำจำคุกจำขังเหรอคุณทวีบอกเอ้ยไปอยู่ห้องสี่เหลี่ยมอ่ะมันขาดอิสรภาพก็เรียกว่าจำคุกเหมือนกันจำได้ไหม
แกแถนะ
อ่ะดอกดอกนี้จะโดนไหม
ก็ถือว่าแก พูดแถแล้วก็เป็นโมฆะบุรุษนะคือคุณทวีมีสภาพเป็นโมฆะบุรุษในเรื่องนี้เหมือนกันคือพูดอะไรแล้วเชื่อถือไม่ได้อย่างจะยกตัวอย่างมาอภิอภิปรายตอบผู้แทนราษฎรที่เขาถามนะครับแกก็บอกว่าปฏิบัติตามกฎกระทรวงมาตรา ห้าสิบห้า มาตราห้าสิบห้าเขาให้เอาคนที่มีอาการป่วย โรคติดต่อร้ายแรงนะออกไป อำนาจของ กรมราชทัณฑ์เนี่ยไม่ใช่เอาโรคทั่วไปนะโรคของคนที่อยู่ในเรือนจำนักโทษนี่ต้องเป็นโรคติดต่อร้ายแรงมันจะไปติดต่อนักโทษคนอื่นเขาให้เอาออกไปรักษาตัวข้างนอก
อืม อืม
นั่นคืออำนาจของกรมราชทัณฑ์ที่มีไม่ใช่เอานักโทษออกไปได้ทุกคนถ้าถ้าออกไปได้ทุกคนมันจะต้องเข้าสู่ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองสี่หก
ฮะ อ่า
ของมาตราห้าสิบห้าของ พรบราชทัณฑ์เนี่ยให้เอานักโทษที่มีโรคติดต่อร้ายแรงออกไป
ฮะ
ครับ
อ่าพูดง่ายๆเอาอย่างนี้เท่ากับว่าก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ที่กรมราชทัณฑ์หรือใครต่อใครที่ที่ที่ค่อนข้างจะ เข้าข้างฝั่งคุณทักษิณก็แล้วกัน
ครับ
มาอ้างว่าผมทำตามพรบราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า มาอ้าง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 เนี่ย
ครับ
เมื่อวานนี้มติแพทยสภาตีตูมเดียวตายคาที่หมดเลย
ครับก็คือทุกอย่างที่อธิบายมาเนี่ยเป็นความเท็จทั้งสิ้น
จบเลย อ่า
เมื่อเป็นความเท็จเนี่ยการไต่สวนในวันที่สิบสามเนี่ย ผมผมมีความรู้สึกได้ว่าไม่ยาว ที่คาดหมายว่าจะไต่สวนกันหนึ่งนัดสองนัดสามนัดหรือยืดไปเนี่ยไม่ยาวถ้าถ้าในเหตุผลทางกฎหมายไม่ยาวเพราะชัดอยู่แล้วว่าเอกสารที่กรมราชทัณฑ์จะต้องส่งให้ศาล เอกสารที่โรงพยาบาลตำรวจต้องส่งให้ศาลมันเป็นเอกสารที่เท็จทั้งสิ้น
นี่ไง
เพราะแพทยสภาบอกแล้วมันเท็จ
เนี่ย
ครับ
คือก่อนหน้านี้พอหลังจากที่ศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบอกว่านัดพร้อมวันที่สิบสามมิถุนา
ครับ ครับ
แต่ทุกหน่วยงานต้องส่งเอกสารมาตัวทักษิณก็ต้องส่งภายในสามสิบวัน
อ่าก่อนสามสิบ
อ่าถูกไหม
ก่อนสามสิบพฤษภา
เรายัง เรายังคาดกันว่า เออ ไอทางราชทัณฑ์กับทางโรงพยาบาลตำรวจเขาจะต้องรีบไปหารายงานมาให้ได้
ครับครับ
แต่พอเมื่อวานนี้ออกคือตูมเดียวตายตายยกลัง
ครับ สิ่งที่คุณชี้แจงมาทั้งหมดเป็นเรื่องเท็จ โดยแพทยสภามีมติแล้วว่าไอ้ที่คุณทำเนี่ยเป็นเรื่องเท็จหมดเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเอาเรื่องเท็จมาพิจารณา เมื่อเรื่องเท็จไม่ต้องพิจารณาศาลก็พิจารณาแค่ว่าเอาตัวออกไปเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายไหม
มีใครผิดบ้าง
ครับ คือถ้าเป็นเอาออกไปไม่เป็นตามกฎหมายคนที่เอาออกไปก็ถูกละเมิดอำนาจศาลแล้วก็หลังจากละเมิดอำนาจศาลแล้วก็ไปดูว่าเป็นการสมคบคิดในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไหม
คือมันมีมันถ้าคุณผู้ชมคิดนะ มันตอบทีละคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
หนึ่ง คุณจะอ้างว่าเขาป่วยหนัก
ไม่ได้
ตอนนี้ก็อ้างไม่ได้แล้วเพราะแพทยสภาบอกแล้วว่าไม่วิกฤต
ครับ ครับ
สองคุณจะอ้างว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ก็ได้สมมุตินะคุณจะอ้างแต่ตอนนี้พอไม่วิกฤตคุณก็ไม่มีสิทธิ์เอาออกไปอยู่ดี
ครับ ครับ
เออก็ เหลืออันเดียวใครขอขอใคร
ไม่ได้ขอในข้อเท็จจริงก็คือเป็นนักโทษคนเดียวที่ออกนอกเรือนจำแล้วไปรักษาตัว ที่โรงพยาบาลนอกคุกโดยไม่ต้องไปขออนุญาตศาลทุกคนออกแม้กระทั่งออกฉุกเฉินก็ต้องไปขอที่หลังอย่างกรณีอดอาหารประท้วง ของเด็กๆเนี่ยนะครับพอวิกฤตเอาออกไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก่อนหลังจากออกไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วผู้บัญชาการทัณฑสถานหญิงจะต้องไปทำเรื่องขอศาล เพราะว่ามีเหตุฉุกเฉินที่ต้องเอาออก
อ่ะ เข้าใจละตอนนี้สามแล้วนะสามแล้วนะใครมั่งนะนายก
ครับ ครับ
คุณวิษณุ
ครับ
คุณทวี
ครับ
เมื่อวานนี้หมอตุลนั่งกับผมตรงนี้
ครับ
นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์บอกว่า มติแพทยสภาเดี๋ยวจะต้องส่งไปให้สภานายกพิเศษ
ครับ
นั่นก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
และถ้านายสมศักดิ์เทพสุทินใช้สิทธิ์วีโต้
อืม
คือยับยั้งหรือไม่เห็นด้วย เขาจะฟ้องคุณสมศักดิ์มาตราหนึ่งห้าเจ็ดคุณสมศักดิ์มีสิทธิ์จะโดนด้วยไหมคุณไทยกร
เอ่อผมว่าขณะนี้เนี่ยในพรรคเพื่อไทย ก่อนมานี้ผมเจอสสอาวุโสพรรคเพื่อไทยโดยบังเอิญ
อาวุโสขนาดไหน
อาวุโส
คือตอนนี้ต้องถามให้ชัดแล้ว
<laughs> อาวุโสกระดานเคยเป็นรองประธานสภามาเอาเราไม่พูดชื่อท่านกันแล้วกันแต่แกแกก็
<laughs> มีอยู่ไม่กี่คนหรอก <laughs> เออ
เออ ท่านก็ขอถ่ายรูปกับผม และท่านก็บอกว่าวันนี้มันมาถึงจุดที่ จะต้องตัดสินใจ ยอมหรือสู้
หมายถึงพรรคเพื่อไทย
ทักษิณ ทั้งทักษิณทั้งเพื่อไทยต้องตัดสินใจว่าจะยอมหรือสู้
จะหมอบหรือจะสู้
เพราะวันนี้เนี่ย คือพูดง่ายๆก็คือวันนี้คุณแพทองธารกับพรรคเพื่อไทย ทางการเมืองนี่คือตายแล้ว คำว่าตายแล้วนี่ก็มีอยู่สองอย่างคือจะเอาไปฝังหรือจะเอาไปเผา ดังนั้นจะต้องฟื้นให้เป็นซอมบี้ให้ได้ จะต้องทำให้พรรคเพื่อไทยกับคุณอุ๊งอิ๊งฟื้นเป็นซอมบี้เพื่อเดินทางการเมืองต่อไปให้ได้ก็เหลือทางเดียวคือทักษิณจะต้องออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาถึงทางแยกพรรคเพื่อไทย
อืมครับ
จะยอมหรือจะสู้
ครับ
ถ้ายอม
ทักษิณก็ต้องเดินเข้าคุกแล้วก็จะล่มสลาย
ถ้าสู้
ทักษิณต้องหนีออกจากประเทศไทยให้ได้ เพื่อจะไปเล่นเกมที่ตัวเองเคยเล่นเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ครับเพราะมันเป็นทางเดียวครับคือถ้าคุณทักษิณเดินไปเข้าคุก พรรคเพื่อไทยจะแตกและก็ล่มสลายจะเอาอะไรไปหาเสียงเลยครับเพราะมันเป็นเรื่องต้มตุ๋นมาทั้งหมด
เพราะมันไม่โดนแค่ทักษิณคนเดียว
ครับก็จะต้องลากอุ๊งอิ๊งมาลากทุกคนไปหมด
อะไรที่คุณเคยพูดเอาไว้อะคุณโดนแน่
ครับ
อ่า
แล้ว อย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเดินต่อกับเพื่อไทยไป ไม่มีอนาคตแน่ <laughs> ออกคุณสุริยะก็ออก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกหมด
สุริยะเก็บไว้ก่อน
ครับ
ชื่อแรกเนี่ย หลายคนเนี่ยบอกว่าสารตั้งต้นก็มาจากชื่อแรกไม่ได้หมายความว่าคุณผิดนะ
ครับ
สารตั้งต้นคือพรบราชทัณฑ์ปีหกสิบสมัยที่สมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ก็เป็นสารตั้งต้นไหม
ครับก็ คือเขาทำเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัตินะอ่า
อ่าถึงไม่ไม่ได้บอกว่าเขาผิดไงแต่หมายถึงว่าไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้สารตั้งต้นเนี่ย
อ่าครับ แต่ในเรื่องนี้เป็นเรื่องการเอาตัวรอดทางการเมืองผมว่าตอนนี้รัฐมนตรีในพรรค เพื่อไทยทุกคนเตรียมตัวเอาตัวรอดทางการเมืองตอนนี้เขาจะจับสัญญาณแค่ว่า ทักษิณจะสู้หรือทักษิณจะยอม ถ้าทักษิณยอมเข้าคุก ก็คือความล่มสลายถ้าทักษิณสู้แล้วหนีออกนอกประเทศแต่หนีไม่ได้ก็คือแพ้ราบคาบ มีทางรอดทางเดียวที่คุณทักษิณจะต่ออายุรัฐบาลไปได้หรืออาจจะกลับมามีแต้มต่อทางการเมืองอีกในอนาคตคุณทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศให้สำเร็จให้ได้ ซึ่งครั้งนี้ยากนะผมไม่ได้ว่าเขาจะปล่อยออกไปง่ายๆนะ อันแม่ทัพจับได้แล้วไม่ฆ่าเนี่ย
ลุงป้อมก็ไม่อยู่แล้วด้วยจะให้ทำไง <laughs> ครั้งที่แล้วลุงป้อมยังอยู่ <laughs> ครั้งนี้ไม่ใช่ลุงป้อมแล้วอะ
ครับ ตอนตอนนี้ทุกคนถอยออกหมด ถอยออกหมด ไม่มีใครจะไปรับเผือกร้อนตรงที่ จะรองรับคุณทักษิณจะหนีออกไปนอกประเทศแน่นอน เว้นแต่ว่าคุณทักษิณต้องใช้ความสามารถของตนเองแน่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเอาล่ะเอาล่ะ ผมเชื่อว่า <laughs> สิ่งที่คุณไทยกรเปิดประเด็นเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมกำลังสนใจแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะ
ครับ
กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับคุณไทยกรพลสุวรรณคุณไทยกรก่อนอื่นผมต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมคุณไทยกรนะเปิดประเด็นไว้คุณผู้ชมรอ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 พับปั๊บ แบบโอ้โห ขออภัยต่อเลยต่อเลย
<laughs> ครับ
หนี
ครับ
เพื่อจะไปบงการ
ใช่ครับ ตอนนี้คุณทักษิณฟังคนอยู่สามกลุ่ม เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนที่ฟังรายการนี้นี่ได้ตามให้เท่าทันคุณทักษิณ กลุ่มที่หนึ่งที่คุณทักษิณฟังก็คือระบุชื่อเลยหนึ่งคุณภูมิธรรม นายแพทย์พรหมินทร์แล้วก็คุณพันศักดิ์วิญญรัตน์ นี่คือกลุ่มที่หนึ่งที่คุณทักษิณฟัง
เฮียอ้วนหมอมิงแล้วก็กุนซือหูกระต่ายที่เขาเรียกกัน
ครับ กลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มคุณณัฐวุฒิ
จริงเหรอ
อ่าณัฐวุฒิ
กลุ่มนี้ต้องฟังด้วยเหรอ
อ่าเพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มมวลชน
อ๋อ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 
นะครับอ่าแล้ว กลุ่มที่สามที่คุณทักษิณฟังก็คือ ผู้กองธรรมนัส
อ้าว
ครับ
แล้วแกไม่ฟังลูกกับเมียแกเลยเหรอ
ไม่ครับ
คนใกล้ชิดไม่ฟัง
นี่แหละคือคนใกล้ชิดในสถานการณ์นี้ สถานการณ์เข้าด้ายเข้าเข็มหน้าสิ่วหน้าขวานนี้มีกลุ่มคนสามกลุ่มนี้แหละที่คุณทักษิณกำลังหารืออยู่ว่าจะตัดสินใจเกมนี้อย่างไร
นี่คุณส่งคนไปเป็น spy ในบ้านเขาหรือเปล่า
น่าเข้า คนอื่นไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้มีส่วนคนอื่นรอฟังคำสั่ง
อ่ะสามกลุ่มนี้อ่ะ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 สามกลุ่มนี้กลุ่มแรกเฮียอ้วนหมอมิง
ครับ เนี่ย แล้วก็
กุนซือหูกระต่ายอืม
ครับประธานที่ปรึกษา กลุ่มที่สองกลุ่มคุณณัฐวุฒิ
แล้วกลุ่มแรกนี่เขาจะพูดยังไงอ่าอ่าถ้าถ้าถ้าให้วิเคราะห์
กลุ่มแรกนี่ต้องการให้ทักษิณสู้
สู้
ครับ
สู้แปลว่าหนี
ครับ
สู้แปลว่าหนีนะคุณผู้ชมจะฟังให้ดีก่อน
ครับ
หนีเพื่อไปบงการตามความหมายของคุณไทยกรนะ
ถูก ตามที่เคยสู้มาสิบเจ็ดปี
อ่าอ่าอ่า กลุ่มที่สอง
กลุ่มคุณณัฐวุฒิให้สู้ แล้วก็วางแผนให้ด้วยว่าให้ยุบสภา แล้วก็ ให้มีการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งให้จับมือกับพรรคประชาชน
เฮ้ย
อ่านี่นี่โรดแมพเป็นอย่างนี้นะครับ
กลุ่มที่สาม
กลุ่มที่สามหาทางที่จะเอาคุณทักษิณ ออกจากประเทศไทยให้ได้
อ้าว เหมือนกันทั้งสามกลุ่มเลยอะ
เอาถ้าคุณทักษิณติดคุก ปราสาททรายมันล่มไงครับเขาเขา คนที่อยู่แวดล้อมไม่ยอมให้คุณทักษิณติดคุก
เอาแต่ว่าเอาเอาเอานะ วันนี้กับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ มันต่างกันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเก๋งดำขับนำหนีไปทางชายแดนแต่วันนี้ศาลไม่อนุมัติให้ออกนะเมื่อวานเนี้ย
นั่นคือจะต้องใช้กลุ่มที่สามไง ต้องใช้คนที่มี connection มีอะไรที่สามารถลึกลับซับซ้อนแล้วพาออกไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไทยกร ที่คุณไทยกรพูดนี่
อันนี้
วิเคราะห์ใช่ไหมไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะ
มันเป็น มันเป็นข้อเท็จจริงที่ตอนนี้ทุกคนก็ทราบ
เฮ้ยแต่มันสุ่มเสี่ยงมากนะเอาเป็นว่า บุคคลที่อยู่ใกล้ชิดคุณทักษิณตามที่คุณไทยกรคิดกันแล้วกัน
นี่
น่าจะแนะนำแบบนี้
ที่ผมบอกนี่ก็คือเพื่อจะให้คนที่ไม่อยากให้คุณทักษิณหนีนี่ไปบล็อกไว้ <laughs> ไปบล็อกไว้อย่าให้เขาหนีมันมันจะไม่จบสักที
โอ้ คุณ
คุณทักษิณนี่สร้างปัญหาให้กับประเทศในยี่สิบปีนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดจนถึงปีนี้หกสิบแปดแล้วเราต้องมานั่งแก้ปัญหาของคุณทักษิณนี่ กับตระกูลชินวัตรเนี่ยยี่สิบปีประเทศติดลมไม่เดินหน้าไปไหนเลยเพราะติดเรื่องเดียวติดเรื่องคุณทักษิณคุณทักษิณควรจะต้องถูกจับควรจะต้องไปติดคุกควรจะได้รับกรรมในสิ่งที่ตนเองก่อไว้เพื่อให้มันหายไปสักทีและประเทศนี้ก็จะได้ก้าวข้ามตระกูลชินวัตรไปสู่การเมืองที่มันปกติธรรมดา ไม่ต้องมาเจอ คนที่ เหมือนคุณทักษิณเนี่ย
แต่แต่นะแต่อ่ะ
ครับ
ทักษิณเคยหนีไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อันนั้นครับเขาปล่อย
อ่าอ่าไม่เอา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 ว่าไปปีห้าหนึ่ง
ครับ
ไม่มีใครไปยุ่งกับครอบครัวเขา
ครับ
ซึ่งเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ
ครับ
แล้วคิดว่าถ้าวันนี้ คิดแบบคุณไทยกรอย่างเงี้ย
ครับ
บอกว่าไปเพื่อที่จะสู้สู้แปลว่ามันจะต้องปั่นป่วนวุ่นวาย
ครับ
แล้วคนที่อยู่ในนี้เขาจะปล่อยไว้นิ่งๆเหรออ่ะผมถามหน่อย
นั่นก็เลยมีความคิดอีก ความคิดหนึ่งก็คือครอบครัวบอกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องพอ
เจ็บตัวแค่นี้พอเถอะ
ครับ
ทรัพย์สินสมบัติเงินทองมีเป็นแสนล้านแล้ว
ครับไม่ควรที่จะให้คุณทักษิณอยากจะชนะใครอีกแล้วเพราะมันหมดเวลาที่คุณทักษิณจะต้องชนะคนอื่นแล้ว
คืออันนี้กลุ่มที่สี่
นั่นก็คือญาติพี่น้องนี่ตั้งแต่อดีตภรรยาแม่ของลูก <laughs> เขาไม่อยากเดือดร้อนแล้วอดีตภรรยาคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรนี่เขาไม่อยากเดือดร้อนแล้ว
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเยอะก็ได้เออเอาวิเคราะห์ก็พอ
เออ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเออครับแล้วก็แม้กระทั่งครอบครัวเนี่ย ลูกหลาน ตั้งเจ็ดคนน่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
คุณทักษิณต้องคิดเนี่ยเพราะว่าตอนนี้แกก็ต้องชั่งน้ำหนักดู
ต้องเลี้ยงจริงๆแล้ว
ครับ
อ่าต้องต้องต้องเลี้ยงจริงๆแล้ว
ครับ เพื่อให้สถานการณ์การเมืองมันหลุดพ้นจากเรื่องนี้ส่วนพอคุณทักษิณติดคุกพรรคเพื่อไทยจะอยู่ได้จะเหลือเท่าไหร่ ก็ให้เป็นไปตามสภาพข้อเท็จจริงเป็นไปตาม เกมทางการเมืองที่เราต้องสู้กันไปแต่ให้มันก้าวข้ามคุณทักษิณไปแต่คุณทักษิณจะยอมไหมล่ะเพราะว่าคนที่อยู่รอบข้างตอนนี้ถ้าไม่มีคุณทักษิณเขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ หลุดไปเลย
คือจะสามกลุ่มสี่กลุ่มเนี่ยอ่าสามกลุ่มแรกเนี่ยพูดตรงๆเลยถ้าความหมายคุณไทยกรคือเขาก็ไม่ได้รักตัวทักษิณหรอกแต่เขารักผลประโยชน์ที่เกิดจากการมีอยู่ของตัวตน
เขาต้องการเอาทรัพยากรพลังงานของคุณทักษิณมาผลักดันให้เขาได้มีอำนาจทางการเมืองด้วย ไปด้วยกัน และคุณทักษิณก็รู้แต่ว่าด้วยเขาเรียกว่า ด้วยนิสัยถาวรของคุณทักษิณก็คือ ต้องการแบบนี้แหละต้องการให้ทุกคนมาสยบยอม ข้าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น ปัญหา ยี่สิบ ปีเพราะนิสัยถาวรของคุณทักษิณนี่แหละ
คือผมอยากคุยกับคุณอีกสักสามชั่วโมงอะนะแต่ด้วยเวลาจริงๆมันก็ต้องมาถึงคำถามสุดท้าย
ครับ ครับ
ฟังแบบนี้แล้วเอาผมผมฟันธงเลยประมวลแล้วอะนะจากพฤติกรรมรอบด้านยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานิสัยเป็นยังไงอะ ผมมองว่า เขาโครงแห่งความวุ่นวายรอบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหม
คุณทักษิณรักตัวเองที่สุด
ผมถามคุณนะ
ครับคุณทักษิณรักตัวเองที่สุดคุณทักษิณแกเคยพูดครั้งหนึ่งและนั่นจาก
อ่ะเชิญ
จิตใต้สำนึกของแกแกบอกแกตายแล้วก็อย่าเผาแกเอาแกไว้ในโลงเพื่อแกจะสู้ต่อ ขนาดตายแล้วยังไม่ให้เผาเนี่ย ประกาศ ต่อสาธารณะทุกคนรับทราบนั่นแหละคือท่าแท้ของแก
สรุป ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
สูญเสียทั้งโอกาสในการเดินหน้าประเทศ
ถูกต้องครับ
สูญเสียทั้งโอกาสในการสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแรงปรับนู่นปรับนี่สูญเสียชีวิตพี่น้องประชาชนไม่รู้กี่รายต่อกี่ราย
ครับ ครับ
เราก็ต้องวนกลับไปจมปลักที่เดิม
ครับ
กับการเมืองน้ำเน่าที่เดิมอย่างนั้นเหรอครับ
ก็ต้องให้ผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยที่ควบคุมแนวชายแดนอยู่ ทั้งทางน้ำ <laughs> ทั้งทางอากาศ ทั้งทางบกนี่ ก็ควรที่จะทำให้กฎหมายนี่มันเข้มแข็ง อย่าให้เขานี่ออกไปได้ให้เขารับโทษ ถ้าคุณทักษิณรับโทษการเมืองไทยจะเปลี่ยน
จบเหรอ
ถึงไม่จบแต่ก็เป็นฉากใหม่แล้ว ไม่ใช่ฉากเดิมแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชม <laughs> ฟังแล้วคุณผู้ชมลองตัดสินกันเอาเองกันแล้วกันคือผมผมพูดตรงๆนะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่มีใครตอบได้ ถูกหรือผิดถูกไหมคุณไทยกรทั้งหมดที่คุณไทยกรพูดมันคือการคาดการณ์จากข่าวที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
เราไล่เลียงมาตั้งแต่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองจนกระทั่งมาแพทยสภา
ครับ
จนไปถึงสิบสามมิถุนายนในเดือนหน้า
ครับ
แต่เขาจริงๆที่เห็นที่ตอบได้คือยังคงวุ่นวายไม่เลิกสักที
ครับ เพราะว่าจุดของจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายยังไม่ยังไม่ได้ถูกจัดการให้อยู่ภายในกรอบของกฎหมาย
หายใจลึกๆครับคุณผู้ชมครับ ถอนหายใจหายใจลึกๆแล้วร่วมกันจับมือเราจะต้องเอาประเทศเราฝ่าฟันไปให้ได้นักการเมืองไม่มีทางใหญ่กว่าพวกเราครับผมยังยืนยันคุณไทยกรนะเอาละครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณนี้ทาง เจ เค Top News สิบแปด กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณไทยกรพลสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ